รู้ก่อนซื้อรถออกรถยังไงไม่ให้ภาระหนักเกินนะคะ ถ้าพี่ๆมีรายได้ประมาณ หมื่น แนะนำให้ผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาท เช่นคันนี้นะคะ Mazda สอง ปี สองพันสิบสอง เปิดราคาให้พี่เลยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จะผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา เป็น Swift ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา vios ปี สองพันสิบ ค่างวดอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทไม่เกิน สามพัน นะคะหรือถ้าพี่ๆคันไหนมีรายได้ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ แนะนำผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะ เป็นคันนี้นะ YARIS ปี สองพันสิบสอง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆตลอดสัญญา Honda City ปี สองพันสิบสอง เปิดราคาให้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา vios ปี สองพันสิบสี่ เปิดให้เลย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา หรือว่าพี่ๆมีรายได้ หมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะคะ แนะนำผ่อนไม่เกิน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา แนะนำเป็นคันนี้เลย JazzGK ปี สองพันสิบสาม เปิดราคาให้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา คันนี้อีกคันหนึ่งเป็น Toyota YARIS ปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาให้เลย สามแสนกับเก้าพัน บาท ผ่อนที่ ห้าพัน ปลายๆตลอดสัญญา vios อีกคันหนึ่งปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาให้เลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน ไม่เกิน หกพัน ตลอดสัญญา ชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะบางทีก็ใช้ไม่ได้เสมอไปนะคะ เอาที่แบบภาระไม่หนักเกิน ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะคะ สามารถทักคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เราจะมีรถเก๋งผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทตลอดสัญญา กระบะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา เรามีสต็อกรวมให้ลูกค้าเลือก สี่ สาขากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันทำเอกสารถึงที่ส่งฟรีด้วยสไลด์ทั่วประเทศไทยค่ะ